สวัสดีครับ พบกับ The Dion TV แล้วก็ ผม I am Dr. Beer นะครับ วันนี้เราก็เป็น First Touch ของผมนะครับ เป็นสัมผัสครั้งแรกนะครับ กับเกม Dip to Dip Dip โอพาหรือเปล่าวะ Dip to พา Dip โอ๊ตอ่านท่านน่าอ่านได้ก็อ่านเองแล้วกันนะครับ เสียงเบาเหลือเกิน เอา อ๋อ ต้องกด เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นฟรีใน Steam นะครับ ถ้าผมเจอผมก็จะแปะ ลิงก์ ถ้าเกิดท่านคิดว่าเกมนี้น่าเล่นก็ ลองมาเล่นดู นะครับ Help View Pocket Option Display อะไรวะ กูไม่เข้าใจ KMH กิโลเมตร อันนี้คือไมล์มาต่อชั่วโมง นี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมถนัดกิโลเมตร แม่งไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะ ก็ เล่นเลยแล้วกัน โหลดอยู่ Y X คืออะไรวะ วิว นี่คือ รู้สึกว่า ผมเล่นก่อนเลยดีกว่า ไม่ใช่ first touch แล้วครั้งนี้ เราก็จะมาลองเล่นกันครับ อันนี้คือด่านแรก สมมุติ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ โหลดอยู่ โหลดอยู่ ดูไม่ออกเลย ระบบขับเคลื่อน 4WD นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อครับ รถคันนี้ นะ เห็นไหมครับ FWD นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ถ้าจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังก็ FR ขับเคลื่อน2ล้อหลังบวกเครื่องวางท้ายก็ MR วางหน้าขับหน้าก็ FF มาเลย รู้สึกว่ามันจะแหลกเป็นพิเศษนะ สงสัยผมไปปรับภาพมากไป ไอ้ปุ่มนี้ ผิดปุ่มครับ กดผิดปุ่ม ก็ภาพสวยอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันจะดูไม่ออกนะ เวลา drift นี่ผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรว่ามันมากเกินไปนะครับ คือไม่สมชื่อ drift นะครับ มัน drift สมชื่อเลยว่ามัน drift แบบรถมันเอียงมากเกินนะครับ นี่เบียดกูหมันใส่ชน ก็ ใช้ได้นะ ดูไม่ออกเลย ว่ามันเลี้ยวหรือเปล่านะท่านก็ต้องพยายามเล่นเล่นไปครั้งแรกก่อนนะครับ บางทีผมอาจจะหลงทางก็ได้ โอ้โหโอ้โห เหี้ย ดับ3เหรอ เนี่ยผมที่แรก มันเหมือนกับมันให้เลี้ยวนะแต่มันก็ไม่เลี้ยวเว้ย ก็ตามคันหน้าหน่อยแล้วกัน ยูฮู เฮ้ยเสาอะไรเสาอะไร แม่งดูไม่ออก เฮ้ยรถ เฮ้ยเกือบชนแล้วเมื่อกี้นี้ครับ อิน เกมนี้ก็ถือว่าน่าเล่นอยู่นะเพราะเกมเป็นเกมฟรีใน Steam นะ เฮ้ยทะลุเลยเหรอ โอ้เฮ้ย เฮ้ยให้เลี้ยวเหรอวะ กลัวหมุนแน่รถ มัน drift เกินไปนะครับแต่ก็พอให้อภัยได้นะเพราะชื่อมันก็คือ drift แล้ว boost มันกดปุ่มไหนวะ ลืมดู อย่าชนบ่อยเหลือเกิน โอเคก็ใช้ได้อยู่เกมนี้ก็น่าโหลดนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นด่าน2อีก โอ้นี่ก็เป็น สำหรับคนที่เล่นคนแรกนะครับนี่ achievement ก็ได้มา ครับ <laughs> ได้มาแล้วไม่รู้ทำอะไรได้นะครับ Enter เพราะว่างานนี้อาจจะมีหลุดก็ได้นะครับ เกมนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีอาการหลุดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ภาวนาอย่าให้มันหลุดนะครับทั้งที่เป็นเกมแท้นะครับแต่มันเป็นเกมฟรีนะมันเลยหลุด level up แล้ว Continue เมื่อก่อนมาอ่านเคาน์เตอร์นะแต่จริงๆมันคือ continue วัด ยุง เราก็จะมาลองเล่นด่านนี้กันนะครับ นี่คงไม่ต้องนะเอารถเก่าเนี่ย นี่ 4WD 4WD FWD นะครับขับเคลื่อน4ล้อ จริงมันจำได้มันเป็นรถนิสสัน 350Z ใช่ป่าวะ หรือไม่ใช่วะกูจำไม่ได้ ผมว่า 350Z อะ แต่ไม่รู้ขับเคลื่อน4ล้อเปล่าเพราะ GTR ผมก็นึกว่ามันขับเคลื่อน2ล้อนะ2ล้อหลัง ก็ช่างมันเถอะแม่งเกมอย่าไปคิดมาก <laughs> ช่างมันเถอะ ผมก็เล่น2รอบแล้วกันนะ ก็ให้รู้ว่าภาพก็สวยนะครับ ก็เงาก็ใช้ได้นะครับ วิมดหรือยุงวะใส่หน้า ปุ่มก็ลูกศรนะครับผมที่แรกก็นึกว่า WSD นะครับ SAD เฮ้ยมันนำไปแล้วว่ะ มึงจะชนกูทำไมวะ ไอ้เชี่ยแม่งปัดใส่หน้าเว้ย รู้สึกว่าจะเป็นเลียวนะ ก็ ถือว่าสเปคไม่กินมากครับเฮ้ยเชี่ยรถคว่ำอ้าว ทำไมมันคว่ำ <laughs> เฮ้ย Play again อะไรวะแม่งอยู่ดีคว่ำเฉยเลย ปกติมันชนอะไรมันจะพังไหมวะ แปนไปแล้ว เข้าวงในได้เปรียบ แหมยังกับเป็นยุงเลยนะ อุ้ยตาลาย ปกติมันชนปูนเนี่ยมันจะไม่เป็นไรนะปูนจะแตก เฮ้ย เฮ้ยชน เจี๊ยแม่งมาเป็นชุดเลยช่างแม่ง แท็กซี่ สีไม่ถลอกครับแหมรถเรานี่ดีจริง โอ้โห มุมสวยครับ แองเกิลสวยจริงๆ ไปแล้ว ช่วงนี้ผมก็จะไปสิงอยู่กับเกม เซนโลเมื่อก่อนนี่ SDGO นะครับ สิง SD กันดั้มนี่ผมจะไปสิงด่านบอสแมทนะครับ ไม่รู้ทำไมมันเล่นบอสแมทแล้วลุ่งนะอย่างอื่นนี่ไม่ลุ่งเลยครับ ให้เลี้ยวเปล่าวะ แม่งไม่บอกกันเลย เยดูไม่ออก ก็เป็น first touch สัมผัสแรก มันคงอันเดียวกันกับรักครั้งแรกอะมั้ง เฮ้ยอะไรอะไรให้ผ่านนะ อุ้ยเกือบชนอะเมื่อกี้นี้ อุ้ยแม่งมด แม่งก็ไต่หน้านั่นแหละ เอาอารมณ์เสีย โอ้โห แค่มดตัวเดียวทำให้กูต้องเล่นใหม่ เจริญเหอะไอ้มดเวรเลย มดแม่งมาจากไหนวะ มดหรือยุง ช่างแม่งเลย เกมนี้ก็ผมก็แนะนำนะ ภาพสวยดีอยู่ แต่ท่านระวังอย่าให้มันมีมดแล้วกันนะครับ ถ้ามดมาไต่หน้าทีนี้แม่งต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับ ก็ไม่ค่อย มันก็ไม่มี checkpoint นะ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ครับสำหรับผมชอบเกมเก่ามากกว่า Need for Speed Underground นะ Underground ผมก็ไม่ชอบ อ้าวเฮ้ย เป็นไรวะ ผมพอจะรู้ข้อเสียของเกมนี้แล้วคือ ถ้ารถ ล้อรถมันลอยขึ้นมา หน่อยหนึ่ง เมื่อไหร่ แล้วมันเหมือนอาการคว่ำอะ ทั้งที่มันไม่คว่ำนะ ท่านจะแพ้ทันที นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้นะครับผมเฉียว แล้วล้อด้านขวามันลอยนิดหน่อย ก็ถือว่า ผมให้เกรดประมาณ ถ้ามีทั้งหมด 5 ดาวผมให้ 2 นะครับ 5 ดาวนี่ผมให้ 2 เลยนะครับ คือมันใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ สู้ SRS รุ่นเก่าก็ไม่ได้ครับ เกมนี้ก็ จะเรียกว่าไงดี ถ้าท่านชอบแบบที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แบบล้อลอยนิดหน่อยก็แพ้ต้องไปเริ่มใหม่ก็ ครับก็เล่น <laughs> แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับกับ First Touch เกมนี้ ครับต่อไปก็จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บ๊ายบาย